ดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาคลิปในส่วนของ YouTube Short นะครับก็จะมาบอกนักเรียนแค่ว่าเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนในส่วนของวิชา ทัศนศิลป์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยกล้องอยู่ตรงไหนอ่ะชั้นประถมศึกษาปีที่หกกันนะครับในส่วนของวิชาทัศนศิลป์นะครับเราจะเรียนทั้งหมดอยู่ห้าหน่วยห้าบทด้วยกันคือหน่วยที่สองจะมีสามบทนะครับเกี่ยวกับวาดเขียนทั้งด้านจิตรกรรมสถาปัตย์และการลงสีนะครับส่วนในด้านของ เอ่อวัฒนธรรมต่างๆอารยธรรมเกี่ยวกับอิทธิพลก็จะมีอยู่สองบทด้วยกันนะครับก็คือในบทของบทที่หนึ่งและบทที่สองนะครับซึ่งจะจบกันภายในอาทิตย์นี้แล้วนะครับนักเรียนคนไหนที่ หยุดอยู่กับบ้านนะครับจากตัวเพื่อความปลอดภัยของ ทั่วไปนะครับของของสังคมนะครับนักเรียนก็ลงมือทำนะครับอย่าลืมนะครับลงมือทำและศึกษาด้วยในเว็บ เค อาร์ ยู แอล เอฟ ดอท ซี เอ็ม ครูอ๊อฟนะครับไปแล้วครับสวัสดีบ๊ายบาย